เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักน่าเอ็นดูทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็พาคุณผู้ชมมาวิ่งหินคุกนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับเอาหินคุกไปทำถนนกันนะครับผมอ่านี่เลยครับผมเดี๋ยววันนี้เราขับทรงใต้นะครับวันนี้โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปขึ้นหินคุกกันก่อนเลยนะครับผม เดี๋ยวเราโอ้ยเขาพากันอันนี้เขาพากันออกตัวไปก่อนเพื่อนเลยว่ะ โอเคเขาไปไม่รอเลย
ตัวแรงพี่ ตัวแรงเขาทำ
ไม่ไม่ไม่ไอปาล์มไอปาล์มทำอะไรเมื่อกี้
แล้วกระบะกระบะเมื่อกี้มันอยู่หน้ารถผมไม่ใช่เหรอพี่
<laughs> กำลังพุ่งเลย
เมื่อกี้รถกระบะมันอยู่หน้ารถผมไม่ใช่เหรอเออ
ไม่ไม่กำลังกำลังพุ่งเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ผมตีโค้งเสร็จผมไม่เห็นไอ้ปาล์มแล้วไอ้ปาล์มขับขับไวเกิน
กำลังกำลังจะพุ่งเลยเมื่อกี้อ่ะโอ้โห
ครับผม เออ อยู่ข้างหน้าเราครับผม
โอ้เขาพากันไปไม่รอเลยว่ะ
ไปก่อนไม่รอแล้วนะ สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
น้องเกมเขาเป็นน้องเกมเขาเป็นสายเหลือง
ใช่ป่ะพี่ ไม่ใช่พี่โอ้โห
เฮ้ยเกมยอมรับมาเถอะ
ไม่ไม่ได้เป็นพี่โอ้ผมคือผมผมผมมีแฟนอยู่แล้วไงก็คือแบบว่าไม่อยากให้แฟนต้องเสีย่ใจไง
นี นี่
มาครับผมพร้อมแล้ว มาปามา จอดตรงไหนจอดตรงนี้เลยนะ ใกล้ๆเลยนะ
มามาเดี๋ยวเราไปจอดรถไว้ให้ปาล์มไอ้ตักหินขึ้นให้เดี๋ยวเราเอารถเกตไปไว้ที่หน้างานเดี๋ยวเกมขับกระบะไปรับพี่ด้วยนะ
นะครับผม
ไอ้ปาล์มให้พี่จอดตรงไหนวะ
จอดแนวจอดแนวนี้ก็ได้มั้งจอดพี่จอดหน้ารถแมคโครเนี่ยนะโอ้ยค้างค้างค้าง จอดไว้ข้างๆถนนนี่แหละพี่เดี๋ยวให้ปาล์มตักอ่ะพี่พี่ตักพี่ขับเกรเดอร์ไป
อ่า
เราขับกระบะไป
อ่ะโอเคครับ
มันซ้อนไม่ได้เนี่ย
ไม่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 เดี๋ยวเออว่ะชิบหายแล้ว เฮ้ยเกมเกม
ข้างไหนพี่
เกมเกมเอาคันนี้ไปรับพี่ได้ไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกมเอากระบะคันนี้ไปรับพี่อ่ะเนี่ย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 คันเนี้ย
ข้างไหนพี่พี่เซร้านค้ายัง
เอาพี่ซื้อแล้วอ่ะเกมมาขับเอาเลย
ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงจอดข้างๆรถเกตพี่นี่
โอเคครับผม
เดี๋ยวเราเอารถเกตไปไว้ที่หน้างานนะครับวันนี้ก็ปูหินนะครับ
ได้
เป็นงานปูหินดำนะฮะ
หินคุกหินคุกเดี๋ยวกลับมาเอานะจ๊ะบางปาล์ม
ใช่ครับผม มาครับมาครับ
โอ้ยสวนต้นไม้
เกมมันไม่มีรถวิ่งว่ะมันไม่มีสีสันเลยว่ะเอ้าค้าง
พี่ไม้ปิงพี่ไม้ปิง
ค้างค้างค้าง
อ่าตายแล้วตายแล้วปลาครับผมไปต่อครับผม
เฮ้ยกลับมาได้ครับเกือบหลับแต่กลับมาได้
พี่ไม้ปิงครับผม
โหอะไรวะ
หมาเซิร์ฟปิงครับผมมีผลต่อลูกเซิร์ฟเออ ไกลไหมพี่
ไม่ไกลครับไม่ไกล เนี่ยมาถึงแล้วเนี่ย
ผมเปิดไฟขอทางให้ ไม่ให้รถมาชนตูด
อ่าอันนี้ให้น้อยเกมมารับเรานะครับ ในเกมซอยด้านหน้านี่เห็นไหม
ฝั่งขวามือใช่ไหมพี่เลี้ยวขวานี่ใช่ป่ะพี่
ใช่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 เห็นไหมเห็นไหม
แล้วแล้วมันเทได้ไหมพี่พี่พี่ลองหรือยัง
เห็นได้ เอ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วย อืมไปฮะ
อ่าไปครับผม
อันนี้เราให้น้อยเกมมารับเรานะครับเดี๋ยวเราขับไปเอาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรากลับไปเอาสิบล้อนะครับผม
นี่ครับผมเซียนไหม เออ
เฮ้ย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 
เอ
โอ้โห
อ
โอ้นั่งรถกับคุณน้อยเกมนี้ไว้ใจไม่ได้เลยนะ
ไม่พี่อยากลอง drift ไงพี่
โอ้ดิฟไม่ได้นะเสาไฟอะดิดิฟ
drift อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าตรงนี้ไปหาก็ได้รถอ่ะ
เฮ้ยผิดซอย
มาเข้าตรงนี้ได้พี่เนี่ยไอ้ว่า
อ๋อ โอเคครับ
เดี๋ยวจอดคอยข้างทางอ่ะพี่
อ่ะพี่ลงแล้ว
ไปครับผมเราเต็มแล้วนะครับเทจากข้างในไปข้างนอกหรือข้างนอกมาข้างในเออเนี่ยหรือว่าข้างนอกไปข้างในพี่
<laughs> ใจเย็นครับใจเย็นไอ้ฟ้าเอาตรงนี้ได้ปะ
ได้ได้ได้
โอเคครับผม
เทจากนอกไปในหรือว่าในมานอกพี่
อ่าเอาจาก ในในมานอกก็ได้ เดี๋ยวเราวาร์ปไปอยู่ที่รถเกตรอคุณน้อยเกมดีกว่า
โอ้
มาเกม
ใกล้ถึงแล้วพี่ผมใกล้จะถึงแล้ว
อ่านี่ มาเลยครับมาเลยครับ งานปูหินดำนะฮะ
เทจาก เทจากข้างในสุดเลยใช่ไหมพี่มันเป็นเนินเนาะ
ไม่ไม่ไม่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเกมตรงตรงที่มันแบบ ไอ้สุดสุดตรงเนินเนี่ยใช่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 
สันนี่ครับพี่
ตรงสันเนินเนี่ย อ่าเดี๋ยวเกมเดี๋ยวเกมเทลากค่อยๆออกไปนะ
โอเคครับผม
อย่าเทอย่าเทกองใหญ่นะ น่ะเทจากหน้ารถเกตพี่เลยนี่
ผมไม่เห็นนะดิเวลาเทอะ
เนี่ยนะเอาเอาเอาจากหน้ารถเกตพี่ไปเลยนี่
โอเคครับผม
อ่า เอาจากหน้ารถเกตไปเลยครับ ไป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 อู้กองใหญ่อู้ อู้
โอ้มันไหลลงมันไหลลงไวพี่โอ้มันไหลลงไว
เอา เชี่ยแล้ว
ผมก็ค่อยๆตอกตอกตอกไปทีละนิดทีละหน่อยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะเอายังไงดีวะเนี่ย
ไหลลงไวจัดเลย
โอ้โห อู้ เชี่ยแล้ว
ดันเลยพี่ดันเลย
มันไม่ได้ เชี่ยแล้วต้องเอารถไถมาดันก่อนนะเนี่ย ไม่ไม่ก็รถแทรกเตอร์อะ
มันไหลลงไวจัดเลยพี่ผมพยายามขับช้าๆแล้ว
โอ้ผิดพลาดว่ะผิดพลาดทางเทคนิคว่ะ
อย่าเพิ่งว่าผิดพลาดครับผิดพลาด
เต็มแล้วใช่ไหม
ทางเทคนิคเลยพี่
ไปเต็มแล้วเหรอ รถพี่อะ
พี่ผมติด ผมติดเสาไฟพี่ช่วยผมก่อน
เดี๋ยว
เปิดมือหน่อยพี่เปิดมือหน่อย
อะไร โอ้ตายละ
ฝาท้ายมันเป็นท้ายตบนะทุกคนนะ
อ่ะ
มาเลยติดเสาไฟอ่ะเออเอาได้แล้วพี่รอดละเอาละหลุด
ติดเสาไฟ
พี่ไม่เพิ่มหินหน่อยได้ไหมพี่ไหม
ละหลุดละพี่
อะไรนะ
เพิ่มหินหน่อย
ทำไมอ่ะ
เหมือนจะ น้อยไปหน่อย
ไม่เป็นไรแค่นี้แหละไม่ต้องแบกมากพอดี
มาครับผม
ไม่ไอ้ตรงที่ขุดเนี่ย
พี่ไม้มาอย่างซี่ไงทุกคน
หลบนะครับหลบนะครับ
เอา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 
แซงครับแซงอุ้ยอุ้ย สะกิดตูด โทษทีครับลุง รถผมมันแรงไปหน่อย
เอ็นพีซีก็ขับช้าจัดเลยทุกคน
ไม่ใช่แล้ว
มาแล้วมาแล้วบางปาม
แล้วกองใหญ่ขนาดนี้พี่จะอันนี้ยังไงวะเดี๋ยวชิบหายแล้ว
พี่ไม่ต้องเดินหน้าก่อนแล้วก็เทอ่ะ
เราขับรถไถไปให้
อะไรนะ
ฮะ
ไม่เดินหน้าแล้วก็เทเดินหน้าก่อนแล้วก็เท มันลงเร็วกันเนี่ย
ใช่ใช่พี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 ่ก็ทำแบบเมื่อกี้แหละแบบที่เองพูดแหละแต่มันไหลพืดเดียวเลย
ไม่ไม่ต้องต้องให้รถวิ่งเร็วๆเลยอะแล้วก็ยก
อ่ะพี่เดี๋ยวผมขับรถไถให้ไปให้
เดี๋ยวพี่ลบก่อนพี่ว่ากองกองของเกมมันใหญ่ป่ะ
ไม่พี่เดี๋ยวผมรถไถไปดันเองพี่
อ่าเดี๋ยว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 ลองใหม่ เกมซื้อรถไถเอ๊ะเอาเอารถแทรกเตอร์ได้ไหมอะแรงเยอะๆอะ
รถไถกำลังรถไถกำลังไปพี่
เอาเหรอ
เอ้ยจะคว่ำจะคว่ำ ครับมุมมองโดนนะผม
เนี่ยเกมของพี่พอดีนะ
รถแรง ผมผมผมไหลลงอย่างน้ำอะพี่
ไอ้เกมของพี่ ของพี่มันเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยมันมันได้อยู่นะ เนี่ยเกมมาดูดิเกมเกมรถรถไถไม่ต้องแล้ว <laughs> เดี๋ยวรถไถไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมจอดไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวเผื่อบางฟาร์มอยากขับพี่
อ่าอ่าอ่า
ผมไปหารถผมก่อน เหมือนหินคกจะไม่พอเลยพี่มาจัดการหน่อยพี่ วาร์ปมาที่รถผมเลย
โอ้โหดูดิไม่เกรดยากว่ะมันมันอันนี้มันสูงอันนี้ขนาดพี่เทแบบเร็วแล้วนะ แม่งรถเกรดยังเอาไม่รอดว่ะ
เอาติดตามดันสุดดันดากทีดันดากที
ชิบหายแล้วรถเกรดติด
อ่าขอบคุณมากครับ
แล้วรถเกรดติดว่ะ <laughs> ไม่จะเสร็จไหมเนี่ยถนนวันนี้
เดี๋ยวติดนะพี่ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้วว่าต้องใช้รถไถช่วยโอ้โห
แล้วจับไม่ได้ด้วยนะประเด็น
ใช่
ชิบหายแล้ว
ยิงยาวสู่หน้างานครับผม โอเคครับผมพี่ไม่ไม่ไปต่อหินคุกเหรอพี่
มันสูงไปว่ะ ไม่ไม่พี่จะลองเอารถไถพี่จะลองเอาไถเกรดดูก่อน
ผมมาแล้วนี่ ผมมาแล้วนี่ตอนนี้
หินมันลงเร็วเกินว่ะมันเทลากยาวไม่ได้ว่ะ ไหนดูรถไถสิ
บอกแล้วมันไวมาก ปามานี่ก่อนวามานี่ก่อนได้ก่อนก็ได้รถไถดันไปอยู่นะพี่
เฮ้ยนี่นี่นี่ รถไถมันก็ดันได้นะ
โอ้ดันได้เลยพี่รถไถนะ
รถไถรับจบว่ะ รถไถรับจบเว้ย เนี่ยรถไถรับจบครับ
พี่เดี๋ยวแล้วก็ เราเอาเกรดเดอร์
เกรเดอร์ตามอ่ะ
ปิดท้ายไงพี่
ใช่ใช่เกมเกมเกมไอไอผ่านผ่านเกมผ่านเกมอย่าตั้งนะพี่ตั้งแล้ว
นะพี่เกรดเดอร์ตาม
เพราะว่ามันเอียง เกมเกมเกตมาเลยเนี่ย เดี๋ยวพี่นำให้
หาก่อน
มันติดอะไรวะ ติดผ่านป่ะ โอ้โดนชนตูดโอ้ เกมอย่าพึ่ง
นะพี่
โดนสอยดากว่ะเมื่อกี้ มันต้องเอารถไถนำว่ะ
ไง
มันต้องเอารถไถนำว่ะ
ใช่พี่ ไปเคลียร์กองเอารถไถไปเคลียร์กองมันก่อน
อ่ะ
<laughs> ต้องให้เสียเขาอันนี้ อ่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เอารถไปรอ เอาขึ้นผิดคันนี่ป่ะ
แล้วใครขับแมคโครอ่ะคราวนี้
เดี๋ยวเราตั้งตั้งผ่านแทนก่อนนะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขับรถเดี๋ยวพี่ขับรถไปจอดให้
อ๋อโอเค
เดี๋ยวพี่ขับรถไปจอดไว้ให้
ครับผมโอ้ ไม่ดันไม่ไปเลยวะ ปานเดี๋ยวพี่เอาเกเดอร์ย้ายไปก่อนนะเดี๋ยวพี่เท เดี๋ยวพี่เทเห็นต่อ ครับผม
อ่านี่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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหโอ้โห ถึงวะนี่แมคโครน่าจะถึงอยู่นะ
ตามเดี๋ยวพี่จะ วิ่งนะ
ถอยถอยมาอีกถอยมาอีก
โอ้ติดเสา
อีกอีกพี่พี่ถอยมาอีก
แป๊บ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  มาตรงเสาไฟเกินไป
มากินรถไถอะ มามาถอยมา แล้วก็พี่คนเดินหน้าวิ่งเลยแล้วก็ไปยกตรงที่ไม่มีดินอ่ะ
ติดปะเนี่ย ติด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 ปั๊บ ดันตูดดันตูด เร็ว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 พี่จะกด control I ละ ดันอีกเออดันละ
ไปเลยไปเลยไปเลยวิ่งเลย
วิ่งอยู่
โอ้ยซิ่งซิ่งอ่ะเฮ้ยซิ่งซิ่ง
ได้ไหมได้ไหม หมดไหม
มีคนซิ่งว่ะ
มันมันลงแต่ตรงถึงถึงตรงนี้ใช่ปะปาล์ม
ไหนวะ
ตรงไว เราต้องตรงไวพี่
ไปแล้วคุณน้อยเกม
เดี๋ยวผมขึ้นแมคโครต่อ
มามาเดี๋ยวพี่เกตพังๆรอ
แขนไม่ถึงนะพี่ไหม
ฮะ
เดี๋ยวพี่เอฝากขยับรถด้วยนะแขนไม่ถึง
ได้ได้ได้ ครับผมเดี๋ยวเรา
เอารถไถติดนี่ เอา
พี่ต้องยกไปผ่านขึ้นลงขึ้นลงแล้วแหละพี่มันถึงจะได้
ไม่ถอดถอดผ่านนั่นนี่ไงถอดผ่านหลังออก
พี่เกมจอดทางนู้นเลย ข้างในรั้วนั่นเลย
ถอดผ่านหลังออกไงนี่
ครับได้
เอาเอาเอาไปทิ้งผ่านหลัง <laughs> ไม่ใช้
พี่ไม่มามาเสียหินหน่อยได้ไหมอะ
ได้ได้ได้มันมันมัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
น้อยไปแต่
ได้มันมันได้อีกสักรอบไหมอ่ะ
ได้ได้ได้
อ่าอ่าอ่า
ไม่ต้องก็ได้
หินดำครับหินดำ โอ้ ไม่เกตยากอยู่นะปาล์ม
ต้องลงจับ
ไม่ใช่เล่นนะ
เหมือนแบบนั้นเลยพี่ไหม
เออ ยากอยู่นะเว้ย
มานะผม
โอ้โหรถเกตสิ่งเจิน เรียบไหมน่ะ
เรเดอร์เขาสุด สุดทุกงานนี่มันดันไม่ออกมันดันไม่ลงจริงๆนะพี่ได้ได้อยู่นะ
ต้องเล่นฐานด้วยนะ
ไหนไหนเกมเกมเกมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เราขับรถเกมหน่อย
ถึงจะดันเข้า
อ่ะ
พี่
เราสลับกันสลับกัน
เลย ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองไล่ผ่านดู ผ่านพี่ว่าผ่านสูงไปว่ะ
อ๋อลงไปเมื่อกี้เยอะนะพี่
เดี๋ยวพี่เอาลงอีกวันนี้ก็ลงจะสุดแล้วเนาะ เดี๋ยวไปหนึ่งนะ
อ๋อชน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 
โอ้ยที่ตั้งกว้างเนาะยังถอยมาชนคุณว่าเกม
เต็มแล้วใช่ไหมมานี่
ฮะ
เต็มแล้วเต็มแล้ว
เฮ้ยเกมมันเกตไม่ไปเนาะมันเหมือนมันทะลุไอ้นี่ไปอ่ะ
มันไม่ค่อยไปเท่าไหร่
พี่ว่า พี่ว่าพี่ต้องเอาลงอีกว่ะ เนี่ย
แต่ถ้ารถไถอะไปนะพี่
ได้เนี่ย
พี่ไม่เต็มไหมนะ
ครับผมเดี๋ยวพี่ไปครับ นี่พี่พี่พี่กำลังไป
ครับผม
เดี๋ยวมันก็พอเรียบอยู่นะเกม อ่านี่
ไปดันอือ
โอ้ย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 
เอ้า ไปผ่าติดกันนี่เกี่ยวกันละ
เดี๋ยวพาติดกันเดี๋ยวเราไปเอารถก่อน อ่าเดี๋ยวพี่เสกดินให้
อ่าทุกคน จอดตรงนี้แหละ ครับผมเดี๋ยวเราไปรอสิบล้อที่สิบล้อเราดีกว่านะ
จะล่วงแล้วจะหมดละ
หายเกลี้ยง แมคโครก็ไต่กองกระติ๊ดเดียวนะทุกคนนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ความสามารถ เออ ความสามารถถึงกับกระโดดเลยอ่ะทุกคน มันเป็นความอ๋อปาล์มเทไม่ลงไม่ลงไม่ลง
เออ
แม่ดินดินมันอันนี้ว่ะดินมันขึ้นกองอ่ะ
มันสูงเกินแล้ว
เออ
พี่เกมได้มาอีกนิดนึงเข้ามาใน พอแล้วพอแล้วพอแล้วนิดนึง
ถูกยกก็นี่
อืม
อ๋อมาโคตา
ไม่โคไม่โค
มาโคจะไงแล้ว
เดี๋ยว
จะไงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้พี่ไม่ได้แกล้งนะ เดี๋ยวนะขึ้นขึ้น
เอาขึ้นยังไงนี่แมคโคร
ไอ้ปาล์มขึ้นขึ้นได้ไหมอ่ะ
สูงเกินนะพี่ไหม
เออเดินเดินได้อยู่โห น่าจะพอแล้วมั้ง
พี่เกมพี่ไหมไม่ใส่แล้ว
ไปแล้วครับไปเทก่อน
เดี๋ยวอีกสักสองสองสามอันก็ได้เป็น
อีกนิดอีกนิดอีกนิดปาล์มอีกนิดเร็ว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 
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง เออ
<laughs> ไหวไหมแมคโคร
มาแล้วมันกลับมาแล้ว
เอ้าเชี่ยชนตูด โอ้ขับช้าอ่ะแล้วกระป๋อง
รถกระป๋องก็มาครับ
รถกระป๋องขับช้าว่ะเกม
เฮ้ย ธรรมดาพี่มันกระจอกเกินไปไงพี่ ตายตายตาย เร็วเร็วตามเร็ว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  มายาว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 เร็วเร็ว
ถ้ารถบดมาบดดิมันจะได้ไหมล่ะนี่
เข้าเร็วเข้า
เออถอยเหยียบถอยเหยียบถอยบด
ได้ยังโอเคขอบคุณครับ เอาละทุกคนเดี๋ยวผมไปเที่ยวสุดท้ายแล้วนะทุกคนนะ ตอนนั้นน่าจะต้องดันถนนนะผม ปรับถนน ใครสตาร์ทรถไถเสียงโคตรดังเลยมาถึงตรงนี้เลย
อู้ยดูดิขึ้นกอง เชี่ย
เออ เออ
รถกระป๋องพวกนี้นี่ ครับผมมาแล้ว
รถเกตเหมือนเกตไม่ไปเลยเนาะปานเนาะ
ครับ
พี่เอาไปจอดเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอารถอันนั้นมาดู ไอ้รถแท็กเตอร์ น่าจะคือกว่านะ
ว่ามันน่าจะปีกว่า
รถเกตเกตไม่ได้เลยอะ
เออวิ่งยาวผมสาดยาวสาดยาวลงออกถนนออกถนนเออ ได้ปะปาล์มพอดีกับถนนเป๊ะ พี่
ฮะ
พอดีอย่างกับคาดการไว้อะพี่เทวถึงถนนเป๊ะๆเลยอะผมอะ
นี่
เฮ้ยครับ
<laughs> ปีนหน้ากระบะไปเลยข้างบนเลยอะ
โอ้โหตัวแรงว่ะปั๊ม เป็นไง
มาแล้วยังใหญ่
เออ มาแล้วเว้ย บอกแล้วอย่าท้า นี่เกตไปด้วยเห็นไหม
เอาปีนเอาปีน
อ๋อแล้วทำไมไม่เสมอตรงนี้วะ
คือพี่มันไม่เสมอกันนะพี่มันเลยบางทีก็หน้าลอยบ้าง
ใช่
ต้องตั้งฐานตลอดเวลาพี่ตอนเนี้ย
ใช่ เนี่ย
เลยเลย
เอ๊ขับมันว่ะ ปาไม่ได้เอาไปลากไม้ดูนะพี่ว่าน่าจะลากได้วะ
น่าจะไหวชิวถ้าหากมันต่อได้นะพี่
ต่อต่อต่อได้ไหม
หากมันไม่มีที่ต่อพี่
เอ้ยมันมีที่แต่งอยู่นะรู้สึก
ไม่มีที่ต่อ
โอ้ดันคนไม่ไป เออโอ้ย
โอ้
กองดินมาจากไหนวะ
โห ไปเลย แต่นี้มันมีเป็นกองขึ้นกองเยอะพี่
โหเกม ชิบหายแล้ว
ดินมันอยู่ในใบใบแท็กใบผ่านมันใบดันมันเลย
อ่า
ดันไปแล้วทุกคนดันไปแล้ว รอดไหมพี่พี่ว่าจะรอดไหม
น่าจะรอดอยู่นะ <laughs> โอ้บังต้นไม้
โอ้แท็กเลย
เฮ้ย
ครับผม มาพี่เดี๋ยวเราปิดคลิปดีกว่าพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงจะสุดแล้วจะสุดแล้วจะสุดแล้วนี่
ยาวละ อ่า
โอ้ เย็ดเข้พังกว่าเดิมอีก
ยังยังยาว
เฮ้ย
ดับเครื่องดีกว่าพี่ไป
เอาได้ได้ได้ อ่ะ
ดับเครื่อง
โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะคือแบบมันก็แบบ ยัดเข้มันจะเหมือนถนนก็ไม่เหมือนนะทุกคนนะเออช่างมันเถอะนะครับผมอ่ะก็ถ้าใครชอบครับฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะฮะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ